สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนในเรื่องของการ อ่าทำที่บอกเวลาอย่างนี้นะครับผมเห็นไหม ก็คือจะบอกเวลาแบบตรงเป๊ะ คือเวลานาฬิกาคอมพิวเตอร์ของเราเลย ก็สำหรับฟังก์ชันของมันนะก็มีจับเวลาบอกวันที่นะครับผมก็ สำหรับท่านใดที่เตรียมตัวที่จะเคาน์ดาวน์นะครับ ก็สามารถทำกันได้ เช่น stream countdown อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมก็จะสอนโหลด ก็อันดับแรกนะครับผมก็ให้ทุกคนนี่เข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อน อ่า ผมขออนุญาตนะครับ พอดีว่าลืมเปิดลิงก์ไว้ เดี๋ยวผมก็ต้อง อันนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง อ่า คลิปต่อไปก็อาจจะทำสอนเรื่องการทำเว็บไซต์นะครับผม อ่า มานี้ปุ๊บ อ่า ให้เรามาที่ไฟล์ต่างๆได้เลยครับ แล้วก็ ลงโปรแกรมหรือโปรแกรมบอกเวลา stream นะ กดไป อ่าฮะ กดดาวน์โหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เสร็จแล้วเรามันก็จะมาเด้งมาเป็นโปรแกรมนี้ ตอนแรกมันจะเป็นโปรแกรมนี้ก่อน จะไม่มีลูกศรนี้ขึ้นนะ ก็ให้เรากด double click แล้วก็ดาวน์โหลดไปเรียบร้อย ติดตั้งเสร็จสรรพ อ่า เรามาเข้าสู่เนื้อของโปรแกรม ถ้าเกิดท่านใดที่คลิกแล้วมันไม่ขึ้นนะ ให้คนมาคลิกตรงนี้ มันจะมีเวลาสีฟ้าบอกอยู่ ให้คลิกเข้าไป นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นบอกเวลา เห็นไหมนี่ แป๊บนึงนะ ผมขอใช้โปรแกรมช่วยก่อนนะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรแกรมบอกเวลานะ นี่จะเป็นเวลาที่เขาได้บอกไว้ ก็ให้เราเนี่ย ก็ให้เราเนี่ย อ่า กด มันจะมีอย่างนี้นะ ได้ ซี แล้วก็ชื่อโปรแกรมไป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 ปึ๊บปึ๊บ อ่า ก็เราเนี่ยกดคัดลอกไป ปึ๊บ เรามาที่ โอ บี เอส ของเราก่อน อ่า นี่ โอ บี เอส ของผม อ่า ผมขอปิดอันนี้ก่อน ให้คนเนี่ยกดมาที่บวก กดมาที่ตัวอักษรนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้ โอ บี เอส นี่จะชินมากเลย ให้เรามาติ๊กถูกที่ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ไม่ต้อง ให้เรา ให้เราบอกว่ากดหา เปิดหา คลิกไป เปิดหา ให้เรานี่คลิกขวา แล้วก็วางที่เราคัดลอกมากด Open ปึ๊บ โอเคนะ มันจะขึ้นเวลาอย่างนี้ได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่จะต้องการเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนกันได้เหมือนตัวหนังสือเลย สามารถทำทุกอย่าง ก็จะประมาณนี้ ส่วนฟังก์ชันอื่น อ่า จับเวลา ไม่ใช่เวลา เป็นวันที่ ก็คัดลอกไปเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง ก็อันนี้ผมก็ทำแค่แค่แค่ทดสอบเฉยนะ ทดสอบนะ ก็ถ้าเกิดทำจริงก็ควรตั้งชื่อให้มันด้วย เดี๋ยวเราจะสับสนเอานะ ก็คลิกไปแล้วก็ย่อลง ปึ๊บ มาอย่างนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมครับ แต่อันนี้ของผมมันเป็นอะไรไม่รู้ไง คือมันไม่มีนี้ขึ้นไง เห็นปะ มันไม่เป็นอะไรไม่รู้ อ่า ช่างแม่งมัน ช่างไป มันไม่เป็นไร ก็คืออันดับต่อไปก็คือการจับเวลานะครับ คือจับเวลาเสร็จแล้วปุ๊บ สามนาที จะให้มันแสดงข้อความอะไร เราก็สามารถทำได้ เช่น อ่า ผมจะเคาน์ดาวน์ปีนี้ สัก ยี่ ไม่ใช่ดิ มันน่าจะไม่ถึง ยี่สิบสี่ สิบสอง ชั่วโมง พอถึง สิบสอง ชั่วโมงปุ๊บ มันก็จะมี อ่า ข้อความขึ้น อ่า ใช่ไหม ปีใหม่แล้วอะไรอย่างงี้นะ ก็สามารถทำกันได้นะ ก็เรากดคัดลอกไป start ก่อน เอา อ่า start ปุ๊บ กด stop เสร็จแล้วก็กดคัดลอกไปเหมือนเดิมทุกอย่าง ทำวางทุกอย่างเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า กดคลิกตรงนี้ เปิดหา กดวาง กด open อ่าฮะ แล้วก็กดย่อไป นี่ครับ เดี๋ยวเราผมลอง start ดู ปึ๊บ อ่า ครับ เวลาก็จะเดินนะ ผมลองตั้งดูนะ สักหนึ่งวิอะไรอย่างงี้ อ่า หนึ่งวิ กด หยุด start อ้าว ไม่เดินนะ อ่ะ อ่าครับ หนึ่งวิปุ๊บ ขึ้นเลย จบแล้วครับ ฝันดี โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับในการทำอย่างนี้ครับ ก็วิธีการทำง่ายๆมากเลยครับ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe ด้วย ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วย บาย